อ่ะดูเมียผมซื้ออะไรมาอีกแล้ว ดูดูดู
ตัวเองเขาซื้อประตูกั้นห้องมาแล้ว
นี่ประตูหรืออะไรนี่คุกอะไรเนี่ยมาเรื่องติดตั้งต้องฝีมือพี่
No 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 พี่บูมหยิบสว่านมาทำไม
เมื่อไหร่จะออกมาจากคุกสักทีเนี่ย
สว่านไม่ต้องใช้เอาเก็บไปเลย เดี๋ยวติดตั้งให้ดู เสียบไปแค่เนี้ย แล้วก็หมุนหมุนหมุนแบบเนี้ยค่ะ ให้พอดีกับวงกบ เห็นทางทางแบบเนี้ยไม่ต้องตกใจนะ เราก็แค่หมุนหมุนหมุนค่ะ ให้มันมาประกบกัน ปิดแน่นมากน้องหมาเปิดไม่ได้แน่นอน แล้วเราจะเปิดประตูยังไง ตรงเนี้ยจะมีปุ่มนะคะ ให้ดันออกก่อนค่ะ แต่ดันแล้วเนี่ยก็ยังจะเปิดไม่ได้นะ เขาทำไว้กันน้องหมาฉลาดฉลาดที่เปิดประตูเก่งๆอ่ะ ถ้าเป็นคนก็เปิดง่าย ๆ ค่ะ แค่สไลด์ยกขึ้นแล้วก็ดันออก มันเปิดได้สองทางเลยนะทุกคนจะดึงเข้าแบบนี้ก็ได้ แล้วถ้าจะเปิดทิ้งไว้เนี่ยก็แค่ดันสุดค่ะ ตัวเนี้ยจะมีตัวล็อก ล็อกทั้งสองฝั่งเลยนะ เปิดค้างไว้ได้เลย เวลาปิดก็ง่ายมาก ถ้าเราไม่ได้เปิดประตูไว้สุดบานประตูจะปิดโดยอัตโนมัติค่ะ ใครอยากได้ใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วกดได้เลย